นี่ เมื่อวานนี้ไอติมว่ายังไงน้องไบร์ทต้องพูดสักนิดหนึ่งนะ
ประเด็นเรื่องอาจารย์ปิยบุตรค่ะนักข่าวก็ไปถาม
คุณปิยบุตรออกมาวิจารณ์ยาวเหยียดเลย
อืม
ไอติมพริษฐ์วัชรสินธุโฆษกพรรคก้าวไกล
น้อมรับความคิดเห็นของคุณปิยบุตรค่ะ คุณไอติมบอกรวมไปถึงข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพรรคด้วย
อืม
ก็เป็นความเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อพรรคแล้วก็มีเจตนาที่ดีที่จะทำให้ก้าวไกลเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นในการแก้ปัญหานี้ ท
อืมี
นี้คุณไอติมบอกว่าข้อเสนอของอาจารย์ปิยบุตรหลายข้อเนี่ยจริงๆเป็นข้อเสนอที่พรรคก้าวไกลเอามาใช้ในการทบทวนปรับปรุงกระบวนการภายในทั้งเรื่องการปรับองค์ประกอบคณะกรรมการวินัยก็คือมีสัดส่วนของคนนอกแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้ก็จริงไอติมแถลงก่อน
อ่าแล้วก็ไม่ได้เป็นเพศชายเนี่ยเพิ่มเข้ามามากขึ้น
อืม
รวมไปถึงทบทวนกระบวนการตรวจสอบการลงโทษไม่ให้ล่าช้า มีความเข้มข้นที่จะอบรมบุคลากรแล้วก็คัดกรองบุคลากรของพรรค อ่ะคุณไอติมอธิบายอย่างนี้ส่วนที่อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าอาจจะเป็นการลูบหน้าปะจมูก
อืม อืม
คุณไอติมพริษฐ์บอกยืนยันว่าพรรคก้าวไกลดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังการกระทำของพรรคจะเป็นเครื่องพิสูจน์ อีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าพรรคก้าวไกลส่งคุณพริษฐ์มาส่งคุณศศินันท์หรือทนายแจมมาแถลงข่าวซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม อืม
สองท่านเป็นคนที่ภาพลักษณ์ดูดีก็แสดงให้เห็นว่าพรรคเนี่ยไม่กล้าจะเผชิญกับปัญหาตรงๆ
อืม
ส่งสองคนที่ภาพลักษณ์ดีและไม่ได้เกี่ยวกับการสอบสวนเนี่ยมาแถลง
อืม
อันนี้คุณไอติมชี้แจงบอกว่าจริงๆผมก็ทำหน้าที่โฆษกของพรรค
อืม
ส่วนทนายแจมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการวินัย
อ่านี่ท่านผู้ชม แต่เขาก็ไม่โต้กันไหมหรือยังไง
มีเสียงคุณไอติมทางโทรศัพท์มาค่ะ
เหรอ
พรรคก้าวไกลเองก็น้อมรับความเห็นของอาจารย์ปิยบุตรนะครับแล้วก็รวมถึงข้อเสนอแนะนะครับว่าเราจะสามารถปรับปรุงกระบวนการภายในพรรคอย่างไรได้บ้างนะครับก็เป็นความเห็นที่ทั้งเป็นประโยชน์นะครับต่อพรรคแล้วก็เชื่อว่าเป็นความเห็นที่ มีเจตนาที่ดีในการอยากเห็นพรรคนั้นทำได้ดียิ่งขึ้นในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวทางพรรคเราก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าเราสามารถทำได้ดีขึ้นได้ข้อเสนอแนะของอาจารย์ปิยบุตรหลายข้อก็เป็นสิ่งที่เราจะนำมาใช้ในการทบทวนปรับปรุงกระบวนการภายในของเรา
ตามที่มาตรการที่ก้าวไกลเสนอมาเนี่ยครับอาจารย์ปิยบุตรมองว่าอาจจะเป็นการลูบหน้าปะจมูกด้วยหรือเปล่า
เราต้องดำเนินการอย่างจริงจังครับผมคิดว่าการกระทำของพรรคก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับเราต้องอย่างที่บอกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องอย่าสร้างวัฒนธรรมนะครับที่มีการ ปกปิดนะครับหรือว่าหรือว่าเราต้องจำเป็นต้องสร้างวัฒนธรรมไม่ให้มีการปกปิด ผู้กระทำ ผิด ภายในองค์กรนะครับเพียงเพราะว่ากังวลเรื่องของชื่อเสียงขององค์กรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ให้เห็นก็คือการดำเนินการตามมาตรการที่เราได้ได้ประกาศไว้
ผู้ชม มันกลายเป็นว่าประกบมาอ่าเขาเรียกนะ มาทำให้น้ำหนักของก้าวไกล ซึ่งความจริงเมื่อวานนี้มติชนเขาสัมภาษณ์คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่ผู้นำฝ่ายค้าน ถึงยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนบทบาทฝ่ายค้านซึ่งคุณชัยธวัฒน์ใช้คำตั้งแต่วันก่อนแล้วฝ่ายค้านเชิงรุก
ค่ะ
มันคืออะไร คุณชัยธวัฒน์เมื่อวานนี้บอก การทำหน้าที่ฝ่ายค้านเชิงรุกของก้าวไกลเป้าหมายไม่ใช่การล้มรัฐบาล การเป็นฝ่ายค้าน คือฝ่ายค้านไม่ใช่ฝ่ายแค้น เป้าหมาย เตรียมความพร้อมเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดให้ประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้เขาวางเป้าหมาย
อืม
เป็นฝ่ายค้านเพื่อจะเตรียมความพร้อมของพรรค เป็นรัฐบาลที่ดีในอีกอนาคตแล้วกำหนดสองปีนะจะบอกให้นะ
ใช่ คือนักข่าวถามว่าภายใน คือ คือคุณ คุณชัยธวัฒน์พูดก่อนนะคะ บอกว่าจะกำหนดพื้นที่เป้าหมาย จะขยายเข้าเป้าให้ได้ มีอย่างน้อยร้อยเขตที่ยังไม่ได้ชนะในระดับสสเขต แต่ว่าชนะในระดับปาร์ตี้ลิสต์ นั้นก็วางเป้าหมายเอาไว้ว่าต้องพร้อมเลือกตั้งตลอดเวลาภายในสองปี
ภายในสองปีพร้อมเลือกตั้ง
อ่า นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วภายในสองปีมันจะมีเหตุหรือปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการเลือกตั้งครั้งใหม่
อืม
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าคิดว่าสถานการณ์ทางการเมือง แม้ขณะนี้จะเป็นรัฐบาลพลเรือนแต่โดยสภาพแวดล้อมทางการเมืองที่เป็นจริง ไม่มีอะไรน่าวางใจได้ว่ารัฐบาลจะมีเสถียรภาพได้ถึงสี่ปี
นั่น
ดังนั้นเลยขีดเส้นเอาไว้ว่าภายในสองปีพรรคก้าวไกลต้องพร้อมเลือกตั้งตลอดเวลา
สองปีภายในสองปี นี่ ทำไมเหรอสถานการณ์ไม่ว่าว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหม
บอกสภาพแวดล้อมทางการเมืองที่เป็นจริง ไม่มีอะไรน่าไว้วางใจได้ว่ารัฐบาลจะมีเสถียรภาพได้ถึงสี่ปี